เลย
ใช่ผมไปดู stream หลายคนแล้ว มันเซิร์ฟมันเหมือนเซิร์ฟมันจะแตกด้วยแล้วก็ ping ด้วยครับตอนนั้น
ใช่ใช่ผม
เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมหาคำตอบ
ไล่เมย์หมดเลยครับ
เอาอันนี้ผมเห็นแล้วครับ ผมเห็นหลายๆคนละ เห็นว่ามัน
ไม่ให้ใครรู้อะไรประมาณเนี้ย เราก็ต้องนั่งเฝ้าแอดมินไหมว่าเขามายุ่งเคี้ยอะไรกับคอมเราต้องนั่งเฝ้าอยู่แล้วอะ เราต้องนั่งเฝ้าเขาอยู่แล้วอะ จริงๆมันไม่มีอะไรอะถ้าบริสุทธิ์ใจผมมองว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรคุณบอกข้อมูลส่วนบุคคลผมก็มีเหมือนกันผมมีเยอะด้วยผมคิดว่าผมมีเยอะมากๆด้วยคนหนึ่งเหมือนกัน เช็คด้วยนะเว้ย
ผมอยู่ท่าเรือล่างนะเดี๋ยวผมเข้าตรงนี้
บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ปะ
แค่เวลาครับพี่ 1:47 อ่ะ
อะไรวะไอ้แท็ก
แจ้งครับเรื่องไฟใหญ่
ใครแจ้ง
จะเป็นฝั่งโน้นครับพี่
วันไหน
เมื่อวานครับตรงพาวไฟแรกเลย
มันแจ้งเรื่อง
น่าจะอีโมตัวยืนแหละ
ไม่รู้ครับผมถามเขาอยู่เนี่ยครับว่าเอาช็อตไหนเขาบอกตั้งแต่ 1:47 เป็นต้นไป
จนถึงไอ้นี่เลยเหรอจนถึงจบเลยเหรอ
น่าจะแค่จบไฟครับพี่
อ๋อ
เมื่อวานทวิตผมมันไม่ย้อนให้
อ๋อ
เมื่อวานใครแจกอีโมมันน่าจะแจ้งหมดอะเมื่อวานอะ
เอ้ยเมื่อวาน
สวยจริง
เอ้ยเมื่อวานนี้มึงขอ overlay ของไอ้เหี้ยคนที่ไม่ตายยังวะที่มึงส่งมาให้ดูในกลุ่มอ่ะกลุ่ม JK อ่ะเออ
พี่แจ๊คไปกด ticket ไป
เขาบอกว่า ping แล้วคอมฝั่งนู้นห่วย
ฮะ
โอ้ยเฮีย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ใช่ไหม
ไม่มึงขอ overlay ดิมึงขอ overlay ดิ
นายกชอบตอบแทนอย่างเงี้ย
มึงขอ overlay ดิ
เป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยแหละมันเป็นอย่างเงี้ย
แล้วทำไมของไม่ทำไมของเราคือมึงต้อง
แก้ตัวปากเปล่าวะ
ต้องเอาอ่ะของเราต้องมี
คุยอะไรวะ มึงขอ overlay มาดิ
โอ้โห
แต่เรา
ไม่เกี่ยว
แต่นี้ไม่แจ้งว่ะ
มันไม่เกี่ยวมันต้องเอาฝั่งนู้นมาด้วยดิเฮีย
คน450แล้วนะ
ถ้ามี overlay ก็อ้างได้มันเด็ก
เออไอ้เฮียปากเปล่าอย่างเงี้ย
ทำไมไม่เหมือนกันเลยครับ
ไอ้ก้อนมึงทำให้มันปากมีสีเลยดิ
โคตรเลยเฮียเดี๋ยวหาคีตีปากหรอก
เขาแจ้งอีกแล้วเหรอครับ
เขาแจ้งแล้วพี่เขาแจ้งอีกแล้ว
เราเพิ่งชนะไฟแรกมึงส่งใส่เฮียทั้งน่ะ
คือเราจะชนะเขาไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ไอสงสัยอ่ะมันกูมองว่ากระจอกแต่สิ่งที่ นายกมันให้คำตอบมาแบบฝั่งเราคือมันต้องการ overlay แต่ฝั่งเขานายกตอบแทนคือคุยอะไรวะงง
โคตรหมาเลยอะ
ไปคุยคุณลุงอย่างนี้ต้องไปคุยครับ
มึงไม่ต้องให้ก็ได้ทั้งนั้นไอ้แท็กไม่ต้องให้หรอกไอ้เหี้ยมึงก็บอกไปดิปากเปล่าไปดิมึงก็ไปแก้ตัวไอ้ฝั่งนั้นมึงดิ
ไปสะพานอ่ะนายก
ต้องให้ใบส้มคุณนะครับเพราะว่าคุณมีตัวยืนนะ
เขามี overlay นะครับแต่คุณไม่มี
ไปคุยกับนายก
คุณปากเปล่าไปแท็กใบแดง
ไม่ได้ไปกูได้แท็กคนอื่นไม่ต้องมานะเดี๋ยวกูไปกับแท็กมากูดิ
ครับพี่
อยากฟัง
อยู่ไหนอะพัด
ในเมืองครับพี่ออกล่าอยู่พี่
เขาให้ล่าเลยเหรอ อยู่คุกอยู่คุก
ไหนพี่มาในเมืองดิมาในเมืองดิ
เหล็กในปากอีกกระแทกมานะพัด
ไอ้แท็กซี่อยู่มาน้อง
อะไรเอ้ยแซวนะแซวนะ
เดี๋ยวบอกเธอเดี๋ยว
แท็กซี่แท็กซี่
แต่ชอบนะคอมเมนต์รีพายบอกหรอ
ใช่วะ
สาวคนรักด้วย แค่คนเดียว
งั้นลงเราแซวนะไม่ลงตัวไว้ตอนนี้เลยครับ
พี่ตีรู้จักคนชื่อบอยนครศรีไหม
นะ
บอยนครศรีอะครับ
รู้จักนะก็เคยไปงานแต่ง ไอ้นี่เขาอยู่เพื่อนอยู่
เขารุ่นใหญ่ไหมพี่
ไม่
คนนครมีปืนอ่ะเขามีปืนอ่ะ
ไอ้พัดก็มีปืนไอ้พัดก็มีปืน
อย่าต้องพูดผมไม่อยาก
พัดอย่าเลยว่ะพี่ขอพี่ขอครับ
ไม่อยากทำร้ายคน
โอ้ย
เลนดีๆเขาไม่ทำร้ายคนหรอก
น่ากลัวไอ้หน้ายังโหดอ่ะแต่ละคนอ่ะ
ไอ้พัดก็น่าโหดครับทำไมหรอจริงไหมพัดเนาะ
ใช่
พัดยังรู้จักกับบางพัดอ่ะ
ไอ้คิตตี้โมเดลอเวนเจอร์
มา
มึงนี่มีส่วนเกี่ยวข้องไหมเนี่ย
อะไรนะพี่
เรียกมายัง
มา
และกะลาตีมากะลาตีดิ
อยู่เมืองบนครับกำลังไป
พัด
ผมอยู่ตรงไอ้เนี่ยไอ้อู่ลุงไก่ของปี
แอดมินว่างไหมครับ
เอ้ยด่าผมเลยเหรอ
ไม่เอา
อ๋อ10 วิครับ10 วิว่าไงครับ
อยากสอบถามเรื่อง การแจ้งอะครับ
การแจ้งครับผมว่าไง
คือน้องผมเขาส่งหลักฐานมาเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับที่แทงตายปุ๊บอีโมเขาปุ๊บแล้วเขาฟื้นขึ้นมาเลยอ่ะ
อ๋อใช่ครับไอ้เคสนั้นเคลียร์ไปแล้วนะลุง
เคลียร์ยังไงอะครับ
อีกคนหนึ่งครับผมไปนั่งดูคลิปวิดีโออีกคนหนึ่งเขา ping ด้วยครับแล้วก็ในมุมมองเขาคือไม่โดนครับไม่โดน
อ๋อคือเขามี overlay ถูกต้องไหม
มี overlay ใช่
ไม่แต่แอดมินแจ้งบอกว่าเขา ping เฉยๆนะคือแอดมินไม่ได้แจ้งว่ามี overlay นะครับ
อาจจะที่ผมไปดูแล้วผมสรุปมาให้ครับลุง
คือควรแจ้งนะครับหมายถึงถ้าดูแล้วสรุปมาแจ้งอ่ะก็
ได้ครับได้ โอเคครับ
ควรแจ้งว่าเออทางแอดมินได้ดู overlay ฝั่งเขาแล้ว
เคสนั้นผมน่าจะพลาดจริงๆครับว่าไม่ได้บอกว่า
อ่า
ดูฝั่งเขาแล้วแต่ว่าในหลักฐานที่เขาส่งมาเนี่ย
โอเค
มีทั้ง overlay เลยครับก็นั่งดูไปมันก็จริงๆมันก็เขาก็เห็นอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าไม่ได้แทงโดนครับแล้วก็ ping เขาอยู่ประมาณ60 ถึง 70
อ่า โอเค
ก็เลยสรุปไปว่ามัน
เอ้ย
ping
ไอของมึงอ่ะเขาบอกว่าแอดมินอ่ะเขาดู overlay ฝั่งนั้นแล้ว
อ่ะ
แต่เขาอ่ะไม่ได้แจ้งมึงว่าเขาดู overlay
เออ
เขาสรุปให้แต่กูบอกเขาไปแล้วว่าที่หลังอะควรแจ้ง โอเคโอเคอันแท็กเลย
ครับพี่ของผมมันยังไงครับพี่
ของคุณเหมือน ช่วงนั้นนะครับเป็นประเทศตอนประเทศแตกด้วยแหละเพราะทุกคนยืนนิ่งถูกไหม
อืม ใช่ครับใช่
ผมไปนั่งไล่ดู stream หลายคนมาแล้วแต่ว่า ฝั่งนู้นเขาอยากได้แบบคลิปวิดีโอหรือว่ามุมมองของฝั่งเราไง
โอ้โห
ผมก็เลยต้องหามาให้อะไร
แล้วถ้าไม่มีครับทำไงครับเพราะว่าตอน
ไม่มีเดี๋ยวเราอธิบายก็ได้ครับเดี๋ยวผมสรุปให้ก็ได้เพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงประเทศแตกจริง
เซิร์ฟแตกผมก็วิ่งไล่เมย์จริงผมยอมรับเลย
ใช่ครับใช่ผมไปดู stream หลายคนแล้ว มันเซิร์ฟมันเหมือนเซิร์ฟมันจะแตกด้วยแล้วก็ ping ด้วยครับตอนนั้น
ใช่ใช่ผม
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมหาคำตอบอธิบายให้เขาฟังเอาอันนี้ผมเห็นแล้วครับ
ไล่เมย์หมดเลยครับ
ผมเห็นหลายๆคนละ เห็นว่ามันยืนนิ่งค้างกันหลายคนเลยแล้วก็ ping ขึ้นกันหลายคนเลย
ผมสอบถามไปว่าสมมติในกรณีที่ตอนนี้ทางเซิร์ฟคือ ping ค้างหลายๆคนคือตัวค้างถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วคนอื่นก็ตัวค้างด้วย และในกรณีที่ มันไม่เกิดการเซิร์ฟแตกแบบนั้นขึ้นมา
ครับ
แล้วทีเนี้ยมีคนมาขอ overlay แล้วฝั่งผมอะไม่มียกตัวอย่างฝั่งผมไม่มี overlay นะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทางแอดมินตัดสินแล้วสรุปมาเลยครับเพราะว่าแอดมินต้องนั่งดูหลายๆฝั่งหลายๆฝ่าย
ไม่ใช่ในกรณีนั้นนะอันนี้ผมพูดเคสหนึ่งเคสอื่นนะ เคสที่แบบต้องสงสัย
มันต้องว่าเป็นเคส by เคสไปครับ
แบบเคสที่ต้องสงสัยจริงๆต้องสงสัยมากๆเลยครับต้องสงสัยแบบว่าไม่มีการเซิร์ฟแตกแล้วก็ไม่มีการที่คนเยอะเลยคนน้อยแบบหนึ่งหนึ่งและไอเนี้ยมันแปลกๆอย่างเงี้ย
คุณลุง อืม
และทางฝั่งนั้นฝั่งผมเอายกตัวอย่างฝั่งผมกันฝั่งผมไม่มี overlay แอดมินจะจัดการเรื่องนี้ยังไงครับ
มินก็ต้องปรึกษาแอดมินหลายๆฝ่ายครับว่า
อืม
ควรเอายังไงดีอาจจะมีทันบนหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืมก็คือโดนแน่นอนสมมติถ้าไม่มี overlay มาแย้งถูกต้องไหมครับ
ถ้ามันเข้าข่ายหรือสุ่มเสี่ยงมากเกินไปเหมือนหลายๆเคสที่ประกาศใบไปครับ
อ่าโอเคโอเค
ช่วงนั้นเราสามารถเช็คเครื่องได้แต่ตอนนี้เหมือน มีทางหลายๆแก๊งเขาแบบมีปัญหาเรื่องการตรวจสอบเครื่องเป็นไฟล์ส่วนตัวไฟล์ส่วนบุคคลทำให้เราไม่สามารถเข้าไปเช็คเครื่องในนั้นได้ครับ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ จะเป็น จะว่ากฎว่าไงดีเราจะออกกฎหมายว่า ถ้าไม่มีคลิป overlay อาจจะไปทันบนไปนะหรือว่าถ้าไม่สะดวกให้เช็คเครื่องอาจจะมีใบไปยังไงก็ต้องรอประกาศอีกทีครับว่าจะเป็น
อืมอืมโอเคโอเคได้ครับ
เพราะตอนนี้มันมีปัญหากันเรื่องการเช็คเครื่องอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขารู้สึกไม่ปลอดภัย
โอเคครับ ไม่ปลอดภัยเพราะว่าเช็คไปพวกแบบดูหนังโป
ใช่ใช่
๊
อ่าใช่ครับ
ข้อมูลลงข้อมูลลับ
อืม
อ่า
โอเคอยู่เข้าใจอยู่เข้าใจได้ข้อมูลเครื่องโอเคเข้าใจได้
<laughs>
คืออย่างนี้เว้ย การที่เขาตรวจสอบข้อมูลเครื่องอ่ะ จริงๆอ่ะ แม่งไม่มีอะไรเลย ในมุมมองของผมนะ ในมุมมองของผมนะ ผมเป็นคนหนึ่งที่น่าจะถือข้อมูลอะไรบางอย่างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ในข้อมูลที่ เดี๋ยวอธิบายก่อน ในข้อมูลที่เกี่ยวกับมี รายได้นู่นนี่นั่น อีเมล ถ้าคนมาตรวจ คอมผมเนี่ย ยกตัวอย่างคอมเครื่องนี้นะ เอาแค่เครื่องนี้นะครับ ลองเปรียบเทียบเครื่องนี้เป็นเครื่อง stream ของผมดู เครื่อง stream ของผมอ่ะจะมีรหัสเยอะมาก เป็นรหัสที่ผมจดไว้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  แล้วทีนี้การเข้าเช็คของแอดมินเนี่ยคือ AnyDesk ถูกต้องไหมเดี๋ยวถามก่อน แอดมินครับ การเข้าเช็คคอมคนอื่นนี่คือการใช้ AnyDesk ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับใช่โดยการที่เขายอมรับเอง
คือการ AnyDesk เขาบอกว่าข้อมูลส่วนบุคคล อันนี้หอยเห็นด้วยไม่เห็นต่างนะ เห็นด้วย แต่คุณก็ดูจอได้อยู่หรือเปล่า หมายถึงแบบ ในกรณีที่เขาจะไปลงข้อมูลคนอยู่ปุ๊บนะ อันนี้จอผมมีแอดมินเข้ามาแล้ว กดปุ๊บ กดปุ๊บอย่างเงี้ย แล้วเข้า Facebook ผมเลยอย่างเงี้ย เราก็ cancel ทันหรือเปล่า เรา cancel ทันหรือเปล่า และไอ้เฮียนี้ก็จะโดนด้วยนะ แบบอยู่ดีมึงมาเปิด Facebook กูมาเปิดเมลกูเฉยเลย มาเปิด อะไรต่างๆที่มัน ไม่ใช่เช็คเกี่ยวกับเกมอะเป็นแบบอย่างอื่นที่มันจะมีรหัสหรือว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในคอมที่เราเก็บไว้ไม่ให้ใครรู้อะไรประมาณเนี้ย เราก็ต้องนั่งเฝ้าแอดมินไหมว่าเขามายุ่งเหี้ยอะไรกับคอมเราต้องนั่งเฝ้าอยู่แล้วอะ เราต้องนั่งเฝ้าเขาอยู่แล้วอะ จริงๆมันไม่มีอะไรอะถ้าบริสุทธิ์ใจผมมองว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรคุณบอกข้อมูลส่วนบุคคลผมก็มีเหมือนกันผมมีเยอะด้วยผมคิดว่าผมมีเยอะมากๆด้วยคนหนึ่งเหมือนกัน ถามว่าไม่ไว้ใจแอดมินก็ได้คือการคนเข้าคอมเครื่องเราผมไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น แม้กระทั่งแอดมินหรือว่าเพื่อนเอ่ยหรือว่าอะไรผมไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นการเข้าคอมเราเนี่ย ผมไม่ไว้ใจครั้งนั้นก็เห็นด้วยแต่เราก็สามารถเฝ้าได้ว่าเขาอะทำอะไรกับคอมเรา แต่ว่ามันมีหลายอย่างอะเนาะคนที่มันเก่งๆหรือว่าอะไรมันก็มีการที่ ใส่แฮ็กคอมเราแบบโหลดที่อะไรมาเราไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยแบบ วิธีเช็คเฮ้ยผมขอโหลดนู่นนี่นั่นนะ อันเนี้ยผมมองว่า มันถ้ามันเกิดขึ้นแบบนี้จริงๆอ่ะคุณมาแจ้งกับพวกเราได้มันก็ จะถูกดำเนินคดีซึ่งแอดมินในแฟมเนี่ยมันก็มีเอกสารมีอะไรอยู่เยอะแยะครับมีบัตรประชาชนมีทุกอย่างที่อยู่ผมมองว่าเรื่องนี้เราสามารถฟ้องร้องได้อยู่แล้วครับคิดว่าไม่รู้ว่าฟ้องได้ไหมแต่ว่ามันอาจจะได้ก็ได้นะใครจะไปรู้ น่าจะได้แหละ
เดี๋ยวครับถ้ามันไม่มาก็หนีครับแค่นั้นแหละ
แต่ถ้าข้าหายไปจงรู้ไว้เรือตก
หนีเราไม่หนีเราพักเว้ยดูดาเนาะ
ถูกครับ
เปิดอยู่ไหนอะเปิด
ที่ลานจวนมีคนเรียกกระดาษกลาง
เปิดมึงมากระดาษกลางดิ
ไอ้เปิดลงมาดิ
ไปปะ
มึงมาฟ้องการกระทำของทีซีให้พี่โนฟังดิมึงมาดิ
ถ้าข้อมูลหลุดผู้ต้องสงสัยแรกก็คือแอดมิน ใช่ถูกต้องครับข้อมูลหลุดคือสงสัยแรกอยู่แล้วคือแอดมินที่เข้ามาในคอมเรา แต่ว่าอยู่ดีสมมติถ้ามัน ปิดไปแล้วนู่นนี่ไปแล้วแล้วเขาไม่ได้ลงอะไรไม่ได้ทำอะไรเลยแค่มาดูคอมไม่เฉยส่วนมากนะที่ผมเคยเห็นเขาทำนะในการเช็คเนี่ยเขาไม่รู้เขาเช็คไงนะเขาจะมาอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาที่ fivem อย่างเงี้ยปุ๊บ แล้วก็เปิดแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ดู นู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บล็อกตา เช็คเช็คเช็คปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าวไม่มีรอดมีเคลียอะไรโปรแกรมอะไรในเครื่องไหม ผมบอกให้นะการเช็คคอมจริงๆอ่ะแบบเช็ครวดไวสมมติถ้ามีโปรอยู่จริงๆอ่ะแล้วสมมติไอ เอาเป็น อันนี้คือ อันนี้คือโปรก็ได้อันนี้คือโปรนะยกตัวอย่างนะอันนี้คือโปร ยกตัวอย่างเอาอย่างอื่นดีกว่าเอาเป็นอันนี้คือโปร อันนี้คือโปรนะครับ มาปุ๊บเราก็ป๊บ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 เปิดไฟล์ปุ๊บป๊บป๊บป๊บหาลบถังขยะป๊บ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 ว่าทันอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ย ว่าทันอยู่แล้วแหละ จริงๆแป๊บเดียวอะลบป๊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 บหายปงปิงปงเป้งหายหมดเลย ไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้นะเพราะผมไม่เคยใช้นะผมไม่รู้นะว่ามันลบแบบไหนหรือว่ามันจะมี อะไรอยู่ในเครื่องอยู่หรือเปล่า
พี่ต๊อดอยู่ไหนเนี่ยพี่ต๊อด
แบบเนี้ยพี่เซิร์ฟทำไมตมต่อหน้าผมเลยอ่ะ
อ๋อมันยูร้อนอยากได้ก่อนลบเหรออ๋อเหรอผมก็ไม่รู้ไงผมก็ไม่รู้ไง มันก็ทำดีๆเช็คอะไรของเขาอ่ะ น่าจะไม่เข้ามาแล้วมั้ง
อยู่ไหนเนี่ยพี่
คุยแผนอะไรก็ได้ลุงว่าพรุ่งนี้เราจะเอาไงต่อลุง
ได้
อยู่เนี่ย
โอเคครับ
ไอสุภัสแล้วมึงอยู่ไหน
กระดาษกลางพี่
อ้าวพี่ โอเค
จะคุยไหมล่ะจะคุยแผนไหมล่ะ จะคุยแผนไหม
รอพี่เซิร์ฟไม่ลุงพี่เซิร์ฟอยู่
รอเซิร์ฟก่อน
พี่เซิร์ฟมีตมมาเมื่อกี้
โอเครอเซิร์ฟก่อนแล้วคุยทีเดียว แต่หามาก่อนนะหามาก่อนนะ เราต้องอยู่ถึงกี่ทุ่ม5 ทุ่มปะ
5 ทุ่ม
พี่อยู่ได้มึงขึ้นมาดิ อะไรมึงไปไหนอยู่ด้านหลัง
นั่นรถใคร
รถเราไงขึ้นมาดิ
ชอบเวลามาเร็วโหไม่ไหวว่ามาเร็วสภาพร่างกายคือแย่แล้วตอนเนี้ยแต่เริ่มปรับตัวได้แล้วนะ คือทุกวันเนี้ยนอนเที่ยงนะเว้ยคือนอนเที่ยงนะ คือผมนอนเที่ยงนะ ผมตื่น 4:30นะแต่ก็เริ่มแบบโอเคแล้วลืมตาวันเนี้ย สภาพคนแบบ